โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆดูครับโอ้โหอัปเดตใหม่นะครับสวยมากนะครับตั้งแต่ตอนเข้าเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ ไปกดเข้าไปเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรนะครับแพทนี้ มัน มันมีเสื้อคลุมแล้วก็รองเท้าแล้วก็ประดับเข้านะครับเป็นของโบราณนะครับนะเห็นไหมครับโอ้โหเข้ามานี่สวยเลยนะครับ
มีแค่นี้นะ
ปรับแต่งใหม่ใหม่เลยนะครับเพื่อนๆตามจริงมันต้องเปิดสามทุ่มนะครับมันทางเกมเปิดไวขึ้นนะครับเพราะว่าอัพ อัพอัพทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับทีมงานทำไวมากนะครับ <coughs> อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่า ของโบราณ มันมีอะไรบ้างนะครับ เรา สำหรับใครที่ดองเหรียญเหรียญอันนี้มาเยอะนะครับ จะไม่สามารถแลกได้นะครับเห็นไหมเหรียญตัวเนี้ยจะไม่สามารถแลกได้เพราะว่ามันจะใช้เป็นสีชมพูนะครับนะถ้าใครดองมานี่เสียใจเลยนะครับ นะต้องเริ่มใหม่นะครับไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนเห็นไหม อันนี้อันนี้น่าจะเป็นแมตช์แมตช์ใหม่นะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นแมตช์ใหม่เพื่อมาแลกทำทำเป็นในผงสีสีฟ้านี้นะครับ ผงผงอันเดิมอ่ะไม่สามารถเอามาตีตัวใหม่ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับผงอันเนี้ย ไม่สามารถเอามาตีเสื้อคลุมรองเท้าประดับได้นะครับมันคนละอันนะครับ เห็นไหมมันคนละสีนะครับอันนี้เป็นสีสวยมากนะครับ
โอ้มันไปตรงนู้นเลย
นะ อ่าอันนี้เป็นอันเดิม นะครับอันนี้น่าจะเป็นอันเดิม อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามานะครับอาจจะ อาจจะความรู้ ไม่เยอะนะครับผมแค่ มาบอกเพื่อนๆเฉยๆนะครับว่า ว่ามันอัปเดตแล้วมันมีอะไรบ้างแค่นั้นนะครับผมยังไม่ได้เจาะลึกนะครับเพราะว่ามาถึงผมก็ทำคลิปเลยนะครับ
ไม่ต้องแน่
นะ ประมาณนั้นนะครับ
ไม่ต้องแน่
มาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันจะเป็นสีชมพูนะครับเพื่อนๆนะอ่าเห็นไหมครับมันจะเริ่มเป็นสีชมพูมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับแล้วผงตีบวกก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะ อันนี้ผมยังไม่ลองนะครับเพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับ อันนี้คือเสื้อคลุมอันแรกนะครับผมว่าสวยนะบวกคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อบวกสิบบวกคีอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเยอะมากนะครับสำหรับสายผมว่าสำหรับแอดเนี่ยผมว่าสุดนะ โจมตีแรงขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยผมว่า มาดูอันต่อไปนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ดูเลยนะครับ อันนี้จะบวกความไวนะครับ มีบวก damage ไหม อันนี้บวกเลือด อันนี้บวก M เฮ้ย อันนี้สำหรับไนคีนะครับ เฮ้ย ผมว่าอันนี้น่า น่าจะสำหรับไนคีนะ เพราะว่ามันเพิ่ม M Def อะ ได้อินอีกสิบนะครับ เฮ้ย สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆก็ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อคลุมนะ อ่า โอเคนะครับ มารองเท้านะครับ อันนี้เป็นรองเท้าอันแรกนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น เอ ที เค นะ
แม่เป้าเห็นไหม
อ่า เพื่อนๆแคปเอาเลยนะครับ ผมจะไปแบบไวนิดนึงนะครับ
แม่เป้าเห็นไหม
อ่า อันนี้จะเป็นเลือด อ่า โอเคเนาะ เอ็ม เอ ดี เค เอ้ย
วางตรงนี้
โอ้ ไนคีผมว่าตัวนี้น่าจะสวยนะครับ เฮ้ย น่าจะโอเคนะครับเนี่ย นะ
ลูก
ผมนี่มันสายไนคีอยู่แล้วนะครับ
วางแน่
อันนี้คือแหวนนะครับ เพื่อนๆก็มาดูได้เลยนะครับ เป็นประดับนะครับ สายไนคีผมคงถูกใจนะครับ โอ้โห M เอ็ม เอ ดี เค เพียบนะครับ
มือมันไม่เลย
โอเคนะ
มันจะทำอีก
ประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย อันนี้สวยนะครับ อันนี้สวยนะครับเนี่ย
แม่ แม่กินไหมกินลูกอมอะไรไหม
โอเคเนาะ
โอ้
เยอะเหมือนกันนะครับ ประดับอาจจะเยอะนะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับ ประดับเยอะมากนะครับ โอเค หมดนะครับ
แม่
ไอ้ที่เข้ามาใหม่อีกก็คือ
เอาวอตโมด
ไอของของบวกสิบห้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะถอดของบวกสิบห้ามาอย่างละชิ้น สามารถแลกบวกสิบห้าได้เลยนะครับ ของม่วงนะครับ เอามาซ้ำ เอามาแลกบวกสิบห้าได้นะครับ
แม่ไปกินทำไม แม่ไปกิน
อ่า เห็นไหมนี่นะครับ สามารถแลกบวกสิบห้าได้ เอ้ย แล้วอันบนมันอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนอันบน อันบนมันคืออะไรอ่ะ มันคือเสื้อเหรอครับ
เสือ
มันไม่มีนะครับเนี่ย เม้นบอกได้นะครับว่าอันบนมันคืออะไรนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามานะครับ นี่เมื่อผมเลือกปุ๊บ เราจะได้เป็นตั๋วบวกสิบห้ามานะครับ นะ เราจะได้ตั๋วบวกสิบห้ามา รองเท้าก็เหมือนกันนะครับ ประดับ ประดับเราจะได้แถมอันนี้มาด้วยนะครับ ประดับจะได้อันนี้ด้วยนะครับ แต่เสื้อคลุมกับรองเท้าไม่ได้นะครับ หรือว่ามันต้องเป็นอันแพงนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเสื้อคลุมแพงๆมามาใส่น่าจะได้อันนี้ด้วยนะครับ เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ อี พี นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจ ไอ ดี นี้ขายนะครับ หน้าเพจนะครับ ไปดูได้นะครับ รับซื้อ ไอ ดี ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นนะครับ ปล่อยทิ้งไว้เน่านะครับ เอามาขายได้นะครับ นะ ราคาตามตลาดนะครับเพื่อนๆ ราคาตามตลาดณปัจจุบันอัปเดตตลอดนะครับ <coughs> ยิ่งนานไป ไอ ดี ยิ่งลดนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ มันไม่ได้ขึ้นนะครับ ไอ ดี มันจะมีแต่ยิ่งลดลงนะครับ นะ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าโอ้ยผมปล่อยไว้สักสองปีราคาขึ้น มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ราคาทองนะครับ <laughs> นะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ยิ่งนานไอราคา ไอ ดี ยิ่งลงนะครับ ราคาตลาดก็ยิ่งอัพลงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปดูไอ้ อันนี้ก่อน มันมีเข้ามาใหม่ไหมดัน บอส มีเข้ามาใหม่ไหมบอส เฮ้ย บอสมีตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บอสนกฮูกนะ เข้ามาใหม่ มันเรียกนกฮูกหรือเปล่าเนี่ย หรือแมว อ๋อแมวนะครับ แมว แมว มองเว็บแรก <laughs> ผมนึกว่านกฮูกนะครับ อันนี้เป็น เอ้ย ตัวหนังสือมัน มันคมขึ้นนะครับ หรือว่าผมตาฝาดไปเองนะครับ เพื่อนๆช่วยดูทีนะครับว่าตัวหนังสือมันคมขึ้นไหม หรือมันใหญ่ขึ้น ผมว่ามันคมขึ้นนะ อ่านสบายตาขึ้นนะครับ สำหรับสายตาสั้นเหมือนผมนะ โอเคนะครับ เอ้ย มีบอสตัวใหม่ด้วยนะครับ มีรอง มันดรอปรองเท้าด้วย
มีอีกไหม
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย หางอันนี้สวยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นดันก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดันดูนะครับ ว่ามันจะได้เป็นของสีชมพูนะครับ
โอ้ย
นะ แล้วเอาก็เอามาแลกพวกประดับพวกอะไรนี้นะครับ
ไปยิงวิ่ง
โอเคคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เด็ก